สวัสดีจ้า ครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋วซื้อหน่อไม้ไร่มานะคะ นี่เลย แบบเยอะ 30 บาท <laughs> ขายถูกมากเลยนะคะ เยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาปอกกันนะคะ หน่อไม้ไร่นะคะ น่าจะปอกยากหน่อยนะ ว่าไปพร้อม กรีดไปพร้อม กระเด็นภายนอก เดี๋ยวจะแกงนะคะ น่าจะซื้อแบบเขาเจ้าปอกขายค่ะนะ <laughs> บ่น่าซื้อแบบนี้มาเลยคุณติ๋ว ได้มาปอกเอง แบบนี้ต้องมาต้มนะคะ เขาก็มีแบบต้มขายด้วยนะคะ แต่แบบนี้คนนั่นเยอะมาก เขาแบบขายเลมากวันนี้ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวซื้อมาแค่ 30 บาทนะคะ <laughs> เขาบอกว่า2อะไรนะ 2 กรอง 50 บาท แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวปอกไม่ไหว เอามาแต่แบบพอดีต้มแกงแล้วกันนะคะ เขาเจ้าว่ามันแซ่บ เขาต้องมาพิสูจน์ค่ะ มันแซ่บอะไรบอ <laughs> แต่มันโอเคอยู่นะคะ น่าจะใหม่อยู่นะ ได้อยู่นะคะ ว้าวว้าว มันก็อ่อนอยู่นะคะ ฤดูกาลนี้หน่อไม้มันเยอะนะคะ หน่อใหญ่เลย นี่เลยค่ะ ว้าว <laughs> ใส่นี่เลยจ้ะ เสร็จไปหนึ่งอัน หาถุงมาใส่ค่ะ นี่เลย นี่เลย เดี๋ยวลองปอกอันเล็กๆดูนะคะ หน่อไม้ไร่ แถวบ้านคุณติ๋วไม่มีนะคะ หน่อไม้แบบนี้ จะมีแถวนี้นะคะ แต่มันอร่อยนะคะ หน่อไม้อันนี้มันจะเป็นแบบมันๆ หน่อไม้อันนั้นก็อร่อยนะ หน่อไม้ไฟไหม้บ้านคุณติ๋วนะ <laughs> มันก็แบบแอบเป็นขม นี่เลย นี่ไปหาหน่อไม้มานะจ๊ะ ไปหามาแต่ตลาด <laughs> ว้าว คุณติ๋วก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ปอกหน่อไม้เป็นด้วยนะคะ นี่เลย มันคันมือนะคะ มันเป็นคาย เขาเอิ้นว่ามันเป็นคาย เราต้องแบบปอกแบบระมัดระวัง นี่ ได้ทั้ง3อันแล้ว สุดยอดเลย สุดยอดเลย เขาแบบมันน่าจะเป็นหน่อแบบใกล้ดินนะคะ หน่อตะปุตะปิค่ะนะ เขาเอิ้น <laughs> มันก็เลยมีดินนะคะ ฝนมันก็ตกด้วย อ่อนใช้ได้เลยนะคะ โอเคมากเลย ครูติ๋วกลัวมันแบบหลายวันนะคะ แต่ว่ามันโอเคมากเลยนะคะ น่าจะซื้อมาสัก2ถุงนะ เอาไปต้มกินนะ อร่อยมากนะคะหน่อไม้ ก็เพิ่งได้ไปเดินตลาดค่ะ ไม่ได้ไปในรอบ1เดือน โอ้โห ครูติ๋วแบบว่า ตอนนี้นะคะ ติ๋วก็ปอกหน่อไม้เสร็จแล้วค่ะ นี่เลย ได้เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเอาไปต้มแกงนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้การรับชมนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ครูติ๋วสาวบ้านนาด้วยนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกริ๊งให้ครูติ๋วสาวบ้านนาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย